อะไรนะ หมอทำเจ็บ แต่เขาอกหักจากพยาบาลน่ะเห็ดหอมเห็นปะ
ใครเม้ม
อ๋อ
นิ้วเห็นปะ
เออ เห็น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 
ใครเม้มเด็กน้อยเหรอ
หน้าหน้าเห็ดหอม
ใช่
เล่ามา เล่ามา
อะไรนะพี่อ่ะขออีกสักรอบได้ไหมพี่อีกดอย
ว่าหมอหมอทำให้คนอาเจ็บอะแต่พยาบาลทำให้ผมเจ็บไง
อือ
อืม
พยาบาลทำผมอกหัก
เจ็บเจ็บตรงไหนคะ
เขาบอกพยาบาลทำเขาอกหัก
เจ็บที่ใจเหรอคะ
เห็ดหอมดูสิอุ้ยคอมเมนต์อ่ะโอ้โห
เด็กดอย เติมน้ำมันให้หน่อยสิ
นะ
เดี๋ยวจะขับรถไปหา
บ้าขับรถนานเครื่องบินเลย
ไม่ค่ะ เพราะหนูจะหอบเสื้อผ้าไปทั้งหมด
ขนหมาอีกห้าตัวไปด้วย
ไปยืมไปยืมรถเครื่องพี่โค้ดก่อน บิดไป
เฮ้ย
เห็ดหอมเออเด็กน้อยเธอคิดดีๆนะ ถ้าเธอเป็นแฟนกับเห็ดหอมนี่ชีวิตเธอจะไม่เหงาเลยนะภาระเธอจะเยอะเลยนะ
เอาร่าเริงสนุกสนาน
ไม่ใช่
มีลูก
จะไม่เหงาอีกต่อไป
ภาระเธอจะเยอะมาก เธอจะมีภาระเยอะมากชีวิตเธอจะไม่ว่างเลย
จะไปตัวคนเดียวค่ะ หมาก็ไม่เอาไป
โอ้คนเดียวยิ่งภาระเยอะ เด็กน้อยแค่นี้ก็ไม่พูดแล้วอ่ะเธอจะไม่ได้พูดอีกต่อไป
เขาจะมีความสุขที่สุดใน TikTok
เธอกล้าเคลมคำว่าที่สุดใน TikTok เลยเหรอคะ
ใช่